Luxury คือ caring ค่ะ ไม่แคร์ดูดเงินไม่สำเร็จนะคะ
ยาแก้ตะคริวก็มา
เสียง ไปต่อค่ะ มีอะไรที่ต้องปรับ ปรุง เปลี่ยน แปลงเพิ่มเติมมีไหมคะ อย่าบอกว่าชอบเส้นทางนี้มากเลยนะคะ
ชอบแต่ว่าที่ดีกว่านี้ก็ยังมี
ใช่ แล้วเราสามารถยกระดับเส้นทางนี้ได้ด้วย
ใช่
แต่เราต้องช่วยกันคิด เพราะถ้าเราอยู่ในโลกของเราที่ว่าสิ่งนี้ดีที่สุดแล้ว มันไม่มี room for improvement เลยค่ะ มันไม่มีช่องสำหรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วเราจะชนะเลิศได้ยังไงคะ ในเมื่อมีคนแข่งกับเราตลอดเวลา
มันมีคนซอย
ไม่มีใครพูดเรื่องแมลงเลยอะค่ะ งั้นปูขอพูด5หน่อย แมลง ค่ะ
แมลงกับยุงไม่เหมือนกันนะคะ
เอา whatsoever ที่มันกัดได้เนี่ยค่ะ
ยุงก็แมลงไง ยุงก็แมลงไง
หูบวมหมดแล้วเห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเคลมกับอาจารย์อเล็กซ์ว่าขอค่ายา 3,000 ค่ะ ไม่โดนกันบ้างเลยหรือคะ
แล้วเข้าป่าไม่โดนแมลงเลยเหรอคะ
โดนแต่ยุงค่ะ
เป็นเรื่องของการจัดการค่ะพี่ปู ปูเคยนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
แมลงเหลืองๆแต่มันไม่กัด
ตั้งแต่อธิการบดีเป็นต้นไป เข้าไปในพื้นที่ของเขาที่อยากให้นำเที่ยวอาป่า ไปครั้งแรกเนี่ย ให้ไปสำรวจเส้นทางก่อน ท่านคณบดีธงรบให้เข้าไปสำรวจเส้นทาง อย่างแรกเลยปูบอกว่าฉีดยุงเลย เดินเข้าไปปุ๊บออกมา อย่างแรกเลยต้องเกลี่ยทาง ทางที่เดินเนี่ย เราปูเข้าใจเรื่องธรรมชาตินะคะ ท่านหัวหน้า เดี๋ยวท่านหัวหน้าจะไม่ให้ปูมาอีก <laughs> อีนี่มานี่โห เอาสารเคมีเข้ามาแล้วยังจะมาตัดต้นไม้อีก มาทำให้ต้นไม้ฉันเจ็บ ขออภัยด้วย แต่สิ่งที่ท่านทำกำลังที่ทำให้คนที่เขาไปเดินเขาไม่เจ็บ อย่าลืมว่าอาป่าคือ luxury นะคะ มันคือ well-being คนที่จะสนใจสุขภาพได้คือคนที่หลุดพ้นจากกับดักความยากจนทางใจแล้ว แล้วถ้าเขามาเขาต้องคัน เขาต้องลำบาก เขาต้องอั้นห้องน้ำ ความสุขเกิดยากมากเลย ค่ะ ด้วยพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ลาดชันมาก เมื่อเทียบกับพื้นที่เส้นทางอาบป่าทั่วไปค่ะ ถ้าไปแก่งกระจาน ค่ะ เขาก็จะมีความงดงามของเขาในรูปแบบหนึ่ง ค่ะ แต่ละที่โดดเด่นไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าปูแนะนำเนี่ย สิ่งที่ต้องจัดการเลยคือแมลง มันมีวิธีการจัดการที่หลากหลาย หลากหลายมากค่ะ เส้นทางค่ะ เราต้องเตรียมเส้นทาง ในประเทศญี่ปุ่นเส้นทางที่ถูก verify แล้วคือรับรองว่าเป็นเส้นทางอาป่า จะเดินสบาย เท้าที่ย่างเข้าไปแต่ละก้าวเนี่ยค่ะ คนที่ก้าวเข้าไปจะรู้สึกได้ว่าถูกโอบกอดด้วยความอบอุ่นและนุ่มนวล เขาถึงดังมากในเรื่องนี้ เราจะต้องคิดว่าเราจะทำอย่างไร ไอเดียค่ะ นิยามที่ชัดเจนเลย เส้นทางไม่ต้องยาวมาก แปลว่าท่านหัวหน้าสามารถสร้างเส้นทางได้ที่ไม่ยาวมากค่ะ ไอเดียคือประมาณ 2 กิโลเมตร โอ้โห ง่ายขึ้นละ แม่ 2 กิโลเมตร แค่ตวัดมือ ท่านหัวหน้าก็กำจัดแมลงได้หมดเลย มันเป็นเรื่องจริง แล้วคนที่เดินเข้าไปจะมีความสุข 2 กิโลเมตร ระยะทางการเดินเนี่ยประมาณนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าเป็นนักวิ่งจะเริ่มเดินหรือคลาน ถูกต้อง แปลว่าอาบป่าต้องไม่เหนื่อยค่ะ งั้นตอบเลยที่เมื่อกี้ไปมาเรียกอาบป่าไหมคะ
เมื่กี้
อาบเหงื่อ
อาบเหงื่อ
อาบเหงื่อเดินป่า
โอเค Trailing Trekking
เดินจริงจัง
ออกกำลังกายค่ะ ใช่ไหมคะ กีฬาเป็นยาวิเศษ เราได้ให้ยาวิเศษในรูปแบบหนึ่ง การจะมีสุขภาพแข็งแรงได้มันมีหลายทางมาก แล้วต้องทำหลาย ๆ ทาง ไม่ใช่ทำอาป่าอย่างเดียว ไม่ใช่นั่งสมาธิอย่างเดียว จริงไหมคะ มัชฌิมาปฏิปทาค่ะ ไปด้วยกันแต่ทางสายกลางทั้งหมดเลย ถ้าเราจะเอาทางใดทางหนึ่ง ท่านสามารถทำกิจกรรมบนเส้นทางนี้ได้มหาศาล
ถามบ้างเนาะ
เปิดเป็น option เลยค่ะว่าลูกค้าอยากมาทำอะไร อยากมา trail เรามีเส้นทาง trail โหดมากนะ โหด A โหด B โหด C ขายได้ราคาต่างกัน อยากเดินแบบอาป่าค่ะ ท่านทำไม่ได้ เพราะท่านกำลังเล่นกับสารเคมีในสมอง สิ่งที่มันแตกต่างระหว่าง trekking trailing forest bathing คือท่านกำลังเข้าใจเรื่องกลไกในสมองที่ส่งผลกับสุขภาวะทางอารมณ์ ซึ่งมันคือความสุข ค่ะ มีอีกไหมคะปูห้าละแมลง มีอีกไหมคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติม
เราเหมือนกับว่าน่าจะมีจุดขายที่ลงไปที่น้ำตกอย่างเดียวอะไรเรียกว่าระยะทางน่าจะเป็นเหมือนไม่ต้องเดินมากแล้วไปที่ตรงจุดนั้น
โอเค อย่างเช่นถ้าเป็นหน้าน้ำหลากหรือว่าที่มีน้ำเยอะกว่านี้ อากาศชื้นกว่านี้ สบายอารมณ์กว่านี้
ก็คือไปเล่นสามารถอาบน้ำเล่นน้ำมีใช้เวลาอยู่ตรงนั้นได้แต่เดินไม่ไกล
พี่ก็เสนอ ค่ะ ดังนั้นคำว่าอาบป่าอาจจะผสมผสานกับกิจกรรมอื่นๆ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่การเดินอย่างเนิบช้าอย่างเดียว ในนิยามในหลาย research paper ได้บอกว่ามันคือ mindful walking ค่ะ คือการเดินอย่างมีสติ ถ้าเราเทียบกับพุทธศาสตร์มันคือการเดินจงกรม เดินแล้วกำหนดรู้ค่ะ ก้าวหนอ ย่างหนอ หายใจรู้ ก้าวรู้ นิ้วโป้งฝ่าเท้าส้นเท้ารู้ ถอยรู้
เมื่อกี้ที่ออกมาก็มีนะครับ ชัดเจนเลยครับทุกคน
ใช่ช่วยเหลือมาได้ไหมคะ
ประคองลงแหมครูปูก็
ประคอง
ประคองลงมาแบกถีบลง
ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมพวกนี้ค่ะมันส่งเสริมสุขภาวะ เสริมสร้างความสัมพันธ์มันคือบอนมันคือพันธะระหว่างมนุษย์ ซึ่งนับวันมันจะยิ่งขาดแคลน
แล้วก็ห่างไกลไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง ดังนั้นไม่ว่าจะหน่วยงานองค์กรรัฐบาลราชการทั้งหลาย กิจกรรมพวกนี้ควรส่งเสริมทำไมเราต้องพาคนเข้าป่า back to basic เลยค่ะกลับคืนสู่สิ่งที่เป็นสามัญที่เป็นชีวิตของเราจริงๆใช่
สู่สิ่งที่เรา คือสู่ธรรมชาติ
มันเต็มไปด้วยความเข้าใจนี่โชคดีนะคะที่นี้เป็นห้อง meeting ที่เราไม่ได้มีอะไรเป็นสิ่งประดิษฐ์มาก
ธรรมชาติ
ค่ะในการทำงานปัจจุบันออฟฟิศของเราทั่วไปเราอยู่ท่ามกลางสิ่งประดิษฐ์ ใช่ไหมคะ แสวงหาออฟฟิศออฟฟิศใครมีหน้าต่างบ้างไหมคะ
ก็ต้อง
มีไหมคะก็ต้องมีพี่โชคดีหนูโชคไม่ดีหนูไม่มีหน้าต่าง
ใช่เพราะมันเป็นห้องแอร์หมดแล้ว
ออฟฟิศมีหน้าต่างไหมคะ มีหน้าต่างแล้วทำยังไงกับหน้าต่างคะ
เปิด
เปิดหน้าต่าง ไม่ใช่คนกรุงเทพแน่ๆ
ใช่
กันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบมันจะรวมไปในนี้ด้วยไหมถ้าเกิดสมมติบอกมี relax นวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยในนั้นสปาซะเลยสัก ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็รวมอยู่ในอาบป่าไหมคะ
ต้องตอบว่าสปาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาบป่า แต่เราสามารถ add on activity แบบนี้เข้าไปได้เพื่อให้การท่องเที่ยวมันสมบูรณ์ เพราะเราทุกคนมาด้วยความหลากหลาย อย่างนี้ตอนนี้หนูอยากได้เจอหมอนวดมากเลย เท่าไหร่ก็จ่ายนะคะใช่ไหม ดังนั้นถ้าหากว่าเราเป็นผู้ประกอบการค่ะเราเป็นเจ้าของป่าชุมชนเราเป็นเจ้าของรีสอร์ท เราจะ co กับชาวบ้านได้ท้ายที่สุดแล้วชาวบ้านจะรักป่าเพราะป่าดึงลูกค้าที่มีศักยภาพเข้ามา กิจกรรมที่เราทำค่ะเรากำลังทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางกาย และส่งสัญญาณไปที่สารเคมีในสมอง เขาจะมีสุขภาพดีขึ้นได้ การนวดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุขออก แล้วถ้าเราจะทำจริงๆจังๆเราควรทำให้มันครบวงจรอย่างที่พี่บอก เราควรดูแลเขาเขาควรค้างคืนอยู่กับเรา แต่สภาพที่จะให้เขาแบกน้ำแล้วแบกข้าวของไปทั้งหมดแล้วไปนอนอยู่ตรงลานใกล้น้ำตก เป็นไอเดียสำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่มีความพร้อม แล้วคนที่ไม่มีความพร้อมแต่อยากจ่ายให้เราทำไงดีคะ
ต้องหาลูกหาบหรือบริการ มาดูก่อน
เป็น option ใช่ค่ะ แปลว่าเราจะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในใช่ค่ะ
ให้กับชาวบ้าน พื้นที่
ใช่ค่ะ การจัดการ ค่ะ
แต่การนำความเจริญเข้ามา มากๆมันจะไม่ทำให้
เราเข้าไปแล้ว เพราะไกด์นำเที่ยวอาป่าจะต้องเป็นคนที่วาง guideline เขาตลอดเวลา
ใช่
คุณชื่นชมแต่คุณไม่พรากมันออกมา รักแต่ไม่ครอบครองนะคะ
ทิ้งแต่รอยเท้า
ใช่ค่ะ เราให้เกียรติเขาเหมือนที่เราให้เกียรติตัวเอง นี่คือสิ่งที่คนเป็นไกด์อาป่าควรจะทราบ ควรต้องไกด์เขา the way through ไม่ให้เขาต้องสงสัย และไม่ให้เขาต้องหวั่นวิตกเลยว่าเขาจะมีความเสี่ยงและปฏิบัติตัวอย่างไร เอาอยู่ค่ะ สแกน QR code ที่ Alex นะคะ ลงทะเบียนเรียนและจัดคอร์สในราคาถูกมากสำหรับที่นี่โดยเฉพาะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้คือเราจะจัดการอย่างไร เพราะทั้งหมดทั้งหลายในชีวิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือเรื่องส่วนตัวเต็มไปด้วยการจัดการ มันเต็มไปด้วยการตัดสินใจวันหนึ่งเป็นพันครั้ง นวดได้แต่ไม่ได้ไปนวดในนู้น เราไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ค่ะ แม้กระทั่งคนที่ทำอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนมีบ่อน้ำพุร้อน เขาก็อยากทำอาป่าเหมือนกันทั้งที่เต็มไปด้วยกลิ่นกำมะถันตอนกลางคืน ปูมีโอกาสได้ไปนำเที่ยวอาป่าในนั้นเหมือนกัน กลิ่นกำมะถันทำยังไงคะ อุปสรรคขัดขวางมากเลย ร้อนก็ร้อน มืดก็มืด แต่ลูกค้าจะเอาอะค่ะ จัดให้ค่ะ สิ่งที่ทำต้องเข้าใจเลยเกี่ยวกับเรื่องของความเนิบช้า mindful ต้องสร้างได้ ถ้าคุณทำได้คุณขายได้ ปูเคยถูกได้รับโอกาสให้ไปจัดอาป่าในที่ที่เป็นออฟฟิศด้วยอะค่ะ
ยกต้นไม้ไปยกต้นไม้ไป
Challenge ไหมคะ ดังนั้นกระบวนการอาป่าที่แท้ทรูคือคุณต้องเข้าใจ concept ของการสร้างความสุข แล้วจะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค โอ้ดีจังเลยที่เกิดขึ้น คุณ appreciate กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเลยขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ ถ้าคุณเต็มได้คุณถึงจะไปกระจายความสุขให้คนอื่นได้ แล้วนั่นคือหน้าที่ของกระบวนการ สิ่งที่ปูอบรมแล้วก็สื่อสารให้กับคนที่ออกไปทำงานด้านนี้ คุณกำลังทำบุญใหญ่นะคะ เราเป็น happiness creator ค่ะ ไม่ใช่แค่ไกด์นำเที่ยวธรรมดา เราเป็นนักสร้างความสุขค่ะ แล้วถ้าคุณทุกข์ระทมอะคะ คุณไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ คุณจะไปสร้างความสุขให้ใครได้ ขนาดตัวคุณยังตาบวมเลย
จัดการตัวเองไม่ได้เลย
ดังนั้นการจัดการที่ดีสำคัญมากเลยค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ สำหรับการเดินสักเป็นกิโลไหมคะ
มีค่ะ
ที่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อไม่อันนี้ <laughs> เป็นคำถามค่ะอาจารย์
ค่ะ คือถ้าเรามีพื้นที่สำหรับการเดิน
ค่ะ
ค่ะ เดินเนิบช้า เดินเดินหยุดหยุดนี่คือการอาบป่า ต้องไม่เหนื่อย
อ๋อ
คอนเซ็ปต์คือต้องไม่เหนื่อย
อืม
เพราะเรากำลังกระตุ้นให้สมองฝั่งหนึ่งทำงาน และอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องทำงาน ถ้าเรามีพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบ นะคะสมมุติถ้าเราจะนำเที่ยวอาบป่าเนี่ยเสียงเครื่องจักรนี้ต้องสั่งให้ออฟต้องสั่งให้หยุด
อืม ค่ะ
คนที่สูบบุหรี่ต้องเอาออก
อืม
เราจะเอาไปสูดไฟตอนไซต์เนี่ยแต่พี่พ่นสโมกออกมาเต็มเลย
ใช่
อืม
หรือแม้กระทั่งคนครัวกำลัง cooking เนี่ย ก่อกองฟืนทอดไก่ทอดพี่ต้องให้เขาหยุด
อืม
ดังนั้นมันเต็มไปด้วยการจัดการถ้าพี่จะเป็นระบบ
อ๋อค่ะ
แล้วความสุขที่แท้ทรูของร่างกายที่แข็งแรงมันไม่ได้มาจากการออกไปเดินในป่าเพียงอย่างเดียว นักสร้างความสุขที่แท้จริงคือคุณต้องเติมอาหารอย่างดีให้เขาด้วย อาหารดีไม่ใช่อาหารราคาแพงนะคะ คุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ nutrition facts ด้วยคุณควร เพราะยิ่งคุณยิ่งเข้าใจมากคุณจะยิ่งดึงดูด high purchasing power tourist ได้สำเร็จคือกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง เพราะสุขภาพดีคือความมั่งคั่งค่ะ คุณเอาอะไรให้เขาทานนะคะ เราเลือกได้นะคะของดีไม่จำเป็นต้องแพงเลย เรื่องเล่าของชุมชนของเรามะขาม หมู <laughs> หนูรอดแล้วมะขามหมูก็ต้องมา
ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ในอุทยานเองสามารถจะจัดกิจกรรมอาบป่า หรือเป็นกระบวนการอาบป่าได้ หรือจะต้องมีการอบรม หรือจะต้องมีการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างองค์กรที่เป็นศูนย์อาบป่า
ค่ะ
กับตัวอุทยานเพราะได้ข่าวว่า หลายอุทยานรวมถึงอุทยานป่าแห่งชาติป่าหินงามที่ผมอยู่ก็สนใจเรื่องอาบป่าด้วย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์จริงควรได้รับความรู้เรื่องนี้ค่ะซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานเรา split course ออกเป็น คอร์สพื้นฐานเลยสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ต้องมีความรู้ทางการแพทย์ก็เรียนรู้ได้ เราทุกคนที่รักสุขภาพก็ควรรู้เรื่องนี้ และเราจะได้อาบป่าด้วยตัวเองทุกวัน หรือแม้กระทั่งเราอยู่ในห้องนอนเราก็อาบป่าได้ ใช่ ทีนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียของการอาบป่าในเมืองการอาบป่าในออฟฟิศการอาบในป่าจริง การอาบในป่าประดิษฐ์การอาบในสวนสาธารณะ มันไม่มี one best solution เพราะเราไม่สามารถมาที่ชัยภูมิได้ทุกวัน จึงต้องมีการปรับปรุงแล้วก็วางแผนการจัดการ ถ้าเราสามารถกระจายความรู้นี้สู่วนกรทุกที่ได้จะเป็นเรื่องดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วทุกท่านก็จะสามารถสร้างรายได้ ได้จริงๆไม่ยากเกินเรียนรู้ค่ะ ถ้าปูเรียนได้ใครก็เรียนได้ค่ะ
เหมือนอาจารย์ปูนะครับ ก็ให้เกียรติอาจารย์ปูจริงๆก็ทำหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์อาป่าด้วยนะครับ ก็ยินดีที่ได้มาร่วมทริปวันนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้ว อาป่าครับมันเกี่ยวกับหลายอย่างด้วยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของอย่างที่อาจารย์ปูบอกเรื่องของ risk assessment นะครับการประเมินความเสี่ยงเรื่องของการทำการตลาดนะครับซึ่งจริงๆอาจารย์ปราดก็มีโมดูลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการอาป่าด้วยนะครับจริงๆเรื่องหลักสูตรก็ขอให้ติดตามตัวเพจครับของคณะนะครับถ้าเกิดเรา launch ตัวอบรมนะครับมันก็จะขึ้นประกาศตามเพจนะครับแล้วถ้ายังไงก็จะส่งในกลุ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ยินดีที่ได้เจอทุกท่านนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวสถาบันการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไฟทอนไซต์
คำนี้ ถ้ามาอาบป่าแล้วต้องจำได้นะครับแล้วต้องรู้จริงนะครับผมก็เลยถาม AI มาก็อยากจะขออนุญาตอ่านให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับประโยชน์นะครับไฟโตไซต์คือสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายน้ำมันหอมระเหยที่พืชและต้นไม้ปล่อยออกมาเพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูพืชและ โรคภัยโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะครับแล้วก็แต่สำหรับมนุษย์สารเหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากโดยเฉพาะการทำอาบป่าที่ช่วยลดความเครียดเพิ่มภูมิคุ้มกันกระตุ้นเซลล์นักฆ่าธรรมชาติ NK เซลล์และส่งเสริมการพักผ่อนนะครับการผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจทำให้รู้สึกสดชื่น อันนี้คือสิ่งดีล้วนๆเลยนะครับเนี่ยถูกไหมครับแล้วทำไมเราไม่เอาสารอะไรนะครับไอเนี่ยไอไฟอะไรนะไฟโตไซต์เข้าร่างกายเยอะๆล่ะใช่ไหมครับอาจารย์เนาะอันนี้ก็คือหนึ่งในจุดประสงค์ของมูลนิธิออมไทยนะครับก็ขอบคุณอีกทีนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าที่ผมกล่าวเมื่อวานนี้เป็นโอกาสยากมากนะครับที่ทางคณะเกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับจะได้มาร่วมทำกิจกรรมอย่างนี้นะครับเพราะว่ามาด้วยใจนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับวันนี้ไม่มีค่าตัวด้วยซ้ำไปผมเชิญมาเพราะฉะนั้นขอเสียงตบมือดังๆให้อาจารย์ปูและคณะเกษตรศาสตร์นะครับ
ไฟทอนไซต์
คณะทุกสถาบันเต็มไปหมดเลยแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นของมูลที่ออมไทยร่วมกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับ กรมอะไรนะครับกรมอุทยานแห่งชาติและพืชพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยก็จะเป็น Official ที่จะทำนะครับแล้วก็จะเดินเวนี้ในการทำนะครับให้มันถึงให้สุดไปเลยทำอะไรผมก็อยากทำให้มันสุดซอยทั้งหมดนะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยเพราะว่า ความสุขเนี่ยที่ผมพูดนะครับมีอย่าง2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือความสุขเกิดจากสุขภาพที่แข็งแรงแล้ววันนี้ผมก็ดีใจแล้วก็ลุ้นตลอดเวลาว่าคงไม่มีใครที่เป็นลมหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเพราะฉะนั้นสุขภาพทุกคนแข็งแรงนี่ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมากของผมก็แสดงความแข็งแรงให้เห็นว่าเดินกลับมาพร้อมกับพี่ยุทธเนาะนะฮะแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งก็พอดีเครื่องจักรมันติดแล้วมันต้องค่อยๆคูลดาวน์ไปนะครับถ้าให้นั่งรถติดแอร์มาเนี่ยเดี๋ยวมันจะช็อตเอาเปล่าก็เลยต้องคูลดาวน์ก็ต้องเดินต่อนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณอาจารย์ประเสริฐอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์ประเสริฐนี่ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
มันเป็นบรรยากาศที่ ถ้าชีวิตคนเมืองเนี่ยเราคงไม่ได้เจออย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นโอกาสที่ จะเรียกว่าเป็นมิติใหม่ ก็ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ใหม่หรอกมัน back to basic เพราะฉะนั้นชีวิตที่วุ่นวายเนี่ยจริงๆแล้ว บางครั้งถ้าเราได้มีโอกาสกลับไปสู่ธรรมชาติพี่ยุทธบอกว่า ข้างบนตรงนู้นเวลาเด็กๆมาได้นั่ง แคมปิ้ง
อืม
มีเตาแล้วใช้เตาถ่านผมมองว่า บางครั้ง ชีวิตที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน มันถูก สิ่งที่เราเรียกว่าความรู้ แล้วเราเรียกว่าความเจริญ มาทำให้เรารู้สึกว่ามันคือความสบาย แต่จริงๆแล้วความสบายที่มันมาจากการปรุงแต่ง แน่นอนในระดับหนึ่ง แต่จุดพอดี ที่อาจารย์ปูพยายามจะถ่ายทอดว่าถ้าในเชิงธุรกิจ วิถีที่ทำเนี่ยอันนี้คือความเป็นมืออาชีพ
อืม
เราปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่มันเป็นโมเดล แต่จริงๆแล้วยังไงก็แล้วแต่ความสมดุล ความเหมาะสม ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราได้รู้ นอกเหนือจากการที่เรามาอาบป่า สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่า เราอิ่มเอิบ รู้สึกไหม มันไม่ใช่ป่า
อืม
มิตรภาพ มิตรภาพที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนกับทุกๆท่าน การสร้างบรรยากาศแล้วทำให้เกิดมิตรภาพ ใช่ไหม ไม่ต้องร้องไห้
คิดถึงอาจารย์อาจารย์ไม่น่ารีบไปเลย
<laughs> ไม่ได้ไปไหน
ก็บอกแล้วครับมีภารกิจอาจารย์นี่ผมต้อง
สิ่งนี้ คือสิ่งที่ มันอยู่ภายใน เซลล์ของเรา ความเมตตากรุณา มิตรภาพที่มันเกิดขึ้น มันฝังลึกเนาะต้องบอกว่ามันฝังลึกที่มีความโหดร้ายที่มันเกิดขึ้นจากการแข่งขัน เกิดขึ้นจากสังคมเกิดขึ้นจากอะไรก็แล้วแต่
ไม่รอด
สิ่งที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่ทำกันปัจจุบัน
อืม
มิตรภาพความเมตตากรุณาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ เอากลับเข้ามา แล้วเวลาเราทำกิจกรรม จะยังไงก็แล้วแต่สุดท้าย ผมเชื่อว่าวันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะแล้วก็กลุ่มนี้ ผมก็เพิ่งเข้าไปดูในกลุ่มโอ้หลายคนที่ผมรู้จัก นะฮะไม่ว่าจะเป็น
รู้จักไหนครับรู้จักกิจกรรมอีกนิดหน่อยนะครับครับก็ขอบคุณพี่ยุทธขอเสียงตบมือดังๆให้พี่ยุทธนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับทีมงานพี่ๆทุกคนนะครับที่
ฉันชอบอยู่บ้านทีนี้พี่ออมก็ชวนบอกว่าเออ มาอาบป่าที่แรกก็ยังเลงเลยไปไปดีไม่ไปดีไปดีไม่ไปดีกลัวลำบากอะค่ะ <laughs> แต่แบบมาแล้วก็โอเค
ครับ
<laughs> ไม่คือจริงๆมาเนี่ยก็ดีเพราะว่าจริงๆมาเนี่ยที่นอนก็มีสบาย
อืม
ทีแรกเราก็ห่วงนะเรื่อง จะนอนยังไงห้องน้ำมีไหม
โชคดีแล้วไม่หนาวด้วยเมื่อคืนไม่หนาวแต่คืนก่อน11 องศาใช่ไหม
ไม่หนาว มีน้ำอุ่นด้วย
นะ
พอดีไปพอดีผ่อนแอร์ไว้แล้วครับ
ผ่อนแอร์ไว้แล้ว
อ่า
คืนก่อน11เมื่อคืนนี้ประมาณสัก17 18ได้มั้ง
น่าจะครับเพราะเมื่อคืนอุ่น
อุ่นๆใช่ใช่
อ่าแต่มีน้ำอุ่นที่เนี่ย
แต่เราก็ไม่ได้อาบน้ำ
มีน้ำอุ่นสบายอ่าแต่เช้านี้อาบสบายหมดเลยนะ
อืม
เออเพราะว่าทีแรกนึกว่าแบบจะไม่มีเพราะเคยไปเจอแล้วแบบ ไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีเลยครับ
แล้วแบบ โอ้โห เดี๋ยวเยือกแต่ว่าอันเนี้ย ดีแล้วก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ อากาศดีที่แบบ สอนให้หายใจอ่ะ ก็สูดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ สูดแบบเพราะว่าเราก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าพี่อ๋องก็อยากให้มาแบบ
ให้ปอดขยาย
ให้ปอดขยายให้
ไปผ่าปอดมานิดหน่อย
ก็ให้ร่างกายแบบ แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหนื่อยเยอะหน่อย แต่ว่าได้เนี่ย
มะขามนพ
มะขามานพเนี่ยช่วยเหลือมะขามานพมะขามมานีทั้งหลายหลายคนเลย ช่วยดูแลก็สนุกค่ะสนุก แล้วได้ heart rate มันขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าอยู่บ้าน
heart rate สูงสุดเท่าไหร่150
ไม่ได้วัดเลย
150
เหรอ
ดี
ไม่งั้นอยู่บ้านก็ไม่ได้ขนาดนี้ค่ะ
ครับแต่ที่สำคัญคือ
ต้อง ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
กำไรของเราคือ พันธมิตรเพื่อนใหม่ๆ อันนั้นคือสุดยอดเลยได้รู้จักคนใหม่ๆ อันนี้คือกำไรชีวิตรัชกาลที่ 9 นะครับท่านบอกว่าเนี่ยก็คือมีเพื่อนใหม่ก็คือเป็นกำไรของชีวิตนะครับ แล้วเพื่อนใหม่ก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในการทำความดีให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้สังคมและที่สำคัญคือให้กับประเทศชาติของเราเนาะ ผมถือว่าธุรกิจของอาป่า หรือว่ากิจกรรมอาป่าจะเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในอนาคตเดี๋ยวเราพยายามที่จะทำยังไงให้เป็นสร้างสรรค์นะคือจริงๆแล้วอาจารย์ประเสริฐก็พูดว่ามันมาตั้งนานแล้วล่ะมันมีตั้งนานแล้ว แต่คนมันหลงลืมกันไปเท่านั้นเองนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งกิจกรรมของเมืองนิเวศวัฒนธรรมที่เราจะทำนะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่ง ก็หวังว่า เราจะได้ประโยชน์นะครับ จากพิยุทธ์เนี่ยตอนนี้พิยุทธ์เนี่ยก็สีสันก็จะไม่มีความรู้ก็จะไม่มีนะ เก๋ามาก 38 ปี มีเทคนิค colorful แพรวๆมาก ร้องเพลงก็เก่ง เล่นดนตรีก็เก่ง
ต้องยอกันเองเลย
คือจริงฟ้าเป็นใจจริงเพราะอากาศดีมากนะอากาศดีมากคือถ้าเผื่อเดินป่าแล้วอากาศร้อนเนี่ย เราก็จะไม่มีความสุขอย่างนี้เลยว่า ผมคิดว่าวันที่อาจารย์วันนี้ที่ทริปนี้ที่คุณหมอบวรศิลป์ไม่มา ก็คือมันต้องมีทริปต่อไปทริปซ่อม ซึ่งอาจารย์ต้องมา ต้องมีนะเดี๋ยวต้องกระหน่ำไปในไลน์เลยนะว่าอาจารย์บวรศิลป์อาจารย์บวรศิลป์อาจารย์ศิลป์ต้องมานะเพราะนี่คือตัวพ่อของการอาบป่าแล้วเขาศึกษาเขาเดินป่ามาหลายประเทศมากนะครับเราจะได้องค์ความรู้นะครับ เพราะจริงๆแล้ว เราก็ดีใจเพราะว่าอาจารย์ประเสริฐคือนักสาธารณสุขนะครับ แล้วเรามีหมออีกหลายท่านที่จะทำเรื่องอาบป่า เราจะรู้เชิงวิชาการของทางการแพทย์เลยนะครับ อาจารย์ปูก็เป็นวิศวะมาแล้วก็มาศึกษาเรื่องอาบป่า เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นนักปฏิบัติเนาะถือว่าพี่เป็นนักปฏิบัติเนาะเพราะว่าปฏิบัติก็คือรู้แจ้งเห็นจริง เพราะฉะนั้นจะมีหมออีกหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นจะมาช่วย นะครับเรื่องของอาป่าของเราในอนาคตนะครับ มีหมอหลายหลายท่านมาก หมอหัวใจ หมอหมองนี่ก็หมอหัวใจนะครับ มีหมอ orthopedics นะครับ มีหมอ uro หมอ neuro นะครับเป็นหมอเด็กอะไรพวกนี้ดังนั้นเราก็จะได้อยู่ในคบเขาบอกว่า อยากจะเป็นยังไงให้คบคนแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากเก่งเราให้คบหมอถือว่าอยู่สิ่งแวดล้อมที่ดี เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นอะไรที่มันจะไม่ดี ดีทุกอย่างถูกไหมครับ กิจกรรมดีเพื่อนดีครูดีนะครับ สิ่งแวดล้อมดี มันก็ success เท่านั้นเอง พี่ตะกี้พี่จะทำอะไรให้ผมนะ จะมาแอคกี้หรือว่าอะไรนะ พี่บอกพี่จะมา
บูม
บูม